หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 3 ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2565 ครับ ครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับในเวอร์ชัน Weekend เนี่ยนะครับเราจะเจอกัน 1 วันก่อนวันเทรดในสัปดาห์ถัดไปนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ปกตินะครับเราก็จะเจอกันช่วงวันอาทิตย์นะฮะบ่ายๆเย็นๆค่ำๆนะครับ ส่วนในเวอร์ชั่นปกตินะครับเราก็จะเจอกัน 4 วันนะครับวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนะครับช่วงประมาณสักหัวค่ำนะประมาณสัก 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาละคราวนี้เราไปดูภาพของ Set Index นะครับสำหรับสัปดาห์ที่ 13 แล้วนะครับของปี 2565 กันนะครับซึ่งเป็นสัปดาห์ที่เรา เทรดกัน 5 วันเต็มๆนะครับตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 25 มีนาคมนะครับ โดยในภาพของวันศุกร์ก่อนนะครับตลาดหุ้นก็ปิดลบไป 4 จุดนะครับปิดที่ 1,677 จุดนะครับก็เป็นอารมณ์ของการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับในวันศุกร์เนี่ยเราปรับตัวลง 0.2% ในขณะที่เอเชียก็ประมาณเดียวกันนะครับติดลบประมาณ 0.3 ส่วนอาเซียนเนี่ยก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนในภาพของสัปดาห์เนี่ยก็คล้ายๆกับภาพวันศุกร์นะครับก็คือแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับคือ SET Index เนี่ย ปิดลบประมาณสัก 0.1% นะครับก็ถ้าเกิดไปดูประเด็นมันจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะประเด็นในเชิงบวกกับเชิงลบนะมันก็ค่อนข้างที่จะสูสีนะคือพอมันไม่มีอะไรที่มันเอาชนะกันอย่างเด็ดขาดตลาดหุ้นมันก็ ไปต่อไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นหรือว่าทางลงนะครับ คราวนี้เราไปดูประเด็นลบกันก่อนนะครับประเด็นลบในสัปดาห์ที่ผ่านมานะมันก็มีอยู่ประมาณสัก2ประเด็นใหญ่ๆนะครับประเด็นแรกมันก็เป็นเรื่องของเหมือนเดิมนะเรื่องของสงครามนะครับรัสเซียยูเครนนะมันก็ไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่นะมันเป็นลักษณะของการเรียกว่าขู่ฟอสฟอสกันซะมากกว่านะครับอย่างเช่นเรื่องของการประชุมฉุกเฉินของ NATO นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะแบนตัวของพลังงานรัสเซียนะครับสุดท้ายก็ไม่มีอะไรออกมานะเพราะว่าฝั่ง EU เองก็เป็นคนที่ใช้พลังงานจากรัสเซียค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดว่าไปแบนเนี่ยก็คล้ายๆกับว่าฆ่าตัวตายนะครับส่วนฝั่งของอเมริกาเองก็ยังเป็นอารมณ์เดิมๆนะก็เร่งเร้านะครับในเรื่องของให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแบนรัสเซีย ส่วนฝั่งของรัสเซียเองเนี่ยนะครับก็ปากก็บอกว่าพร้อมที่จะเจรจานะครับแต่ขณะเดียวกันก็เรียกว่าบุกโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการยึดเมืองกันไปอีกประมาณสัก2เมืองแล้วนะครับ ส่วนฝั่งยูเครนก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับปากก็บอกพร้อมเจรจาเช่นกันนะครับแต่อีกมือหนึ่งก็เรียกว่าขออาวุธเพิ่มเติมนะก็พร้อมที่จะลุยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือจีนอินเดียนะอาจจะดูเงียบๆนะแต่แกก็เรียกว่าทยอยเก็บซื้อน้ำมันรัสเซียในราคาถูกๆที่เขาขายเป็นส่วนลดให้นะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้มันเรียกว่าทะลุ1เดือนไปเรียบร้อยแล้วนะแสดงว่าอาการความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการลากยาวนะมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งสินค้าโภคภัณฑ์ตัวหนึ่งที่สะท้อนเรื่องของอาการที่มันจะลากยาวได้ดีที่สุดก็คือเรื่องของน้ำมันดิบนั่นเองเราจะเห็นว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันดิบก็ค่อยๆทยอยขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมันไม่ดีนะคือถ้าน้ำมันมันขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคนก็กังวลว่าภาพของเศรษฐกิจมันจะถดถอยเอาซึ่งตลาดหุ้นไม่ค่อยชอบนะอีกกลุ่มหนึ่งที่สะท้อนภาพได้ดีในเรื่องของความกังวลเรื่องของความลากยาวนะก็พวกของเรือต่างๆนะจะสังเกตว่าพอมันเริ่มลากยาวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสังเกตดูคือแรงซื้อของพวกกลุ่มเรือน่ะก็เริ่มไม่ไหวเช่นกันนะคนก็กังวลว่าถ้าเศรษฐกิจโลกมันมีปัญหาจากเรื่องสงครามที่มันลากยาวเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของการ ขนถ่ายสินค้านักกิจกรรมเศรษฐกิจมันจะชะลอตัวลงนะครับก็เป็น2 indicator ที่เรามองเห็นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็คือน้ำมันกับเรือที่มัน สะท้อนภาพเรื่องของความกังวลเรื่องว่ามันจะลากยาวและไปกระทบเศรษฐกิจแล้วนะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับก็เป็นประเด็นที่เรียกว่าพุ่งตรงมาที่ตลาดหุ้นบ้านเราโดยตรงนะครับก็คือเรื่องของ S&P นะครับก็มีการหั่นเรตติ้งนะครับ4ธนาคารใหญ่ของประเทศเรา1 step ลงมานะก็จะมีตัวของธนาคารไทยพาณิชย์กับกสิกรไทยก่อนหน้านี้เป็น Triple B บวกนะก็ถูกปรับลงมาเป็น B 3 ตัวนะครับส่วนอีก2ตัวก็จะเป็นตัวของ KTB นะครับกับ TTB นะครับก่อนหน้านี้เป็น Triple B ของใหม่เป็น BBB ลบนะ ซึ่งประเด็นหลักๆที่ทาง S&P เนี่ยเขาหั่นเรตติ้งลงมานะผมว่าอันนี้น่าสนใจคือเขาบอกว่าหนี้ครัวเรือนน่ะยังถือว่าสูงมากแล้วเขาก็กังวลว่ามาตรการต่างๆที่แบงก์ชาติพยายามจะเรียกว่าเข้ามาช่วยต่างๆนะเขามองว่า มันลำบากนะมันยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับก็มีความกังวลว่ามันอาจจะลากยาวไปกว่านี้ก็ได้นะอันนี้คือสิ่งที่ S&P เขากังวลเพราะฉะนั้นธนาคารอะไรที่มีลูกค้าเป็นพวกของ SME มีลูกค้ารายบุคคลค่อนข้างเยอะนะก็จะได้รับการ เป็นห่วงนะครับแล้วก็มีการดาวเกรดลงมาครับแต่ว่ามีอยู่2ธนาคารที่เอาตัวรอดได้นะก็คือธนาคารกรุงเทพแล้วก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะ2ตัวนี้ไม่โดนหั่นเรตติ้งนะเขาบอกว่าแบงก์กรุงเทพเนี่ยเนื่องมาจากว่าหลักๆนะเขาเป็น corporate banking ไงคือเป็นการปล่อยพวกของบริษัทต่างๆบริษัทขนาดใหญ่อะไรเงี้ยก็ยังถือว่าไม่ได้มีความกังวลมากนักเท่ากับพวกของหนี้ครัวเรือน ส่วนในรายของแบงก์กรุงศรีเนี่ยเขาก็บอกว่าด้วยความที่ว่าเขามีฐานเงินทุนที่แข็งแรงนะครับจากฝั่งของญี่ปุ่นโดยเฉพาะตัวของธนาคาร Mitsubishi UFJ แบบเนี้ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงน่าจะเอาอยู่นะครับก็เลยเป็น2ธนาคารที่ไม่ได้ถูกปรับตัวลงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยพอ4ธนาคารใหญ่ๆอย่าง SCB กสิกรไทยนะกรุงไทย TTB มีการถูกปรับดาวเกรดลงมานะก็ทำให้กลุ่มธนาคารทั้งกลุ่มนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลงไปมาสัก 2.2% นะครับซึ่งตลาดก็กังวลว่าเนี่ยนะครับถ้า S&P เขาพูดถูกนะคือปัญหาหนี้ครัวเรือนมันยังซ้ำซากจำเจแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวบั่นทอนเรื่องของกำลังซื้อของครัวเรือนต่างๆนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่ากำลังซื้อมันลดลงก็แปลว่าความสามารถในการจับจ่ายซื้อขายสินค้าน่ะมันก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ตลาดคาดไว้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่กดให้กลุ่มค้าปลีกนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวลงมาประมาณสัก 2.5% นะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ไทยก็บอกว่าจริงๆแล้วนะเรื่องของหนี้ครัวเรือนเนี่ยเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องใหญ่นะเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์ไทยเนี่ยคิดไว้อยู่แล้วนะแต่ว่าผมก็มองว่าในมุมของนักทุนต่างชาติเอาก็จริงๆเขาไม่ค่อยฟังนักวิเคราะห์ไทยหรอกนะครับเขาก็ฟังพวกของ House ใหญ่ๆเรื่องของ S&P Moody อะไรต่างๆงั้นเวลาพวกเนี้ยเขามีการปรับเรตติ้งอะไรลงมาเนี่ยอันเนี้ยมัน Impact ในภาพใหญ่นะเพราะฉะนั้นฝรั่งเนี่ยเขาดูพวกนี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพอเขาภาพแบบเนี้ยนะครับมันก็เลยทำให้มันเกิดแรงขายในกลุ่มธนาคารอย่างชัดเจนเลยแม้ว่าในฝั่งของคนไทยเองจะคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะฉันรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น2ประเด็นลบนะก็เป็นประเด็นเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็เรื่องของ S&P ที่หั่นเรตติ้งลงมานะครับ ส่วนประเด็นในเชิงบวกนะครับก็มีเป็นประเด็นย่อยๆ 3-4 ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีมติในการเคาะ10 มาตรการนะครับช่วยค่าครองชีพนะครับให้กับประชาชนนะแต่ตลาดก็มองว่าประเด็นเนี้ย ไม่ได้ประเด็นที่ทำให้เศรษฐกิจโตนะแต่ว่าเป็นประเด็นที่พยายามที่จะปิด downside ของเรื่องของกำลังซื้อของคนนั่นเองนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของตัวเลขส่งออกเดือนกุมภานะสุดท้ายก็ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับตลาดคาดว่าจะโตประมาณสัก 10% เอาก็จริงโตถึง 16% แต่อย่างที่น้าบอกแหละนะครับเรื่องของตัวเลขส่งออกเดือนกุมภาพันธ์มันผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้เราเดือนมีนาแล้วใช่ไหมเพราะงั้นมันเป็นตัวเลข lagging ไงมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนักนะครับ ส่วนประเด็นที่3นะครับก็เป็นประเด็นที่ถือว่าดีกว่าตลาดคาดนะก็คือเรื่องของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของอเมริกานะครับ หรือที่เรียกว่า PMI ซึ่งตัวเลขเบื้องต้นในเดือนมีนาต้องถือว่าใช้ได้เลยนะครับออกมาที่ 58.5 ซึ่งดีกว่าที่เดือนกุมภาที่ 57.3 แล้วก็ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดด้วยนะครับนักวิเคราะห์คาดไว้ที่ 26.5 มันจะเห็นว่าตัวเลข PMI ภาคการผลิตเบื้องต้นของอเมริกาเนี่ยออกมาเรียกว่าสวยหรูจริงๆเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตัวเลขสำคัญไงมันเป็น leading indicator นะครับมันเป็นดัชนีที่ชี้นำเศรษฐกิจในอนาคตซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นนะครับในอเมริกาในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกว่าขยับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเลขแรงงานนะครับซึ่งก็ออกมาดีเช่นกันนะครับคือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยปรากฏว่าออกมาที่ 187,000 ตำแหน่งซึ่งเขาบอกว่าดีที่สุดในรอบ50กว่าปีเลยของที่อเมริกา มันจะเห็นว่าในฝั่งของประเด็นบวกนะโดยเฉพาะประเด็นในต่างประเทศเนี่ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างดีนะทั้ง PMI ทั้งตัวเลขแรงงานต่างๆนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นในต่างประเทศในสัปดาห์ที่ผ่านมามันค่อนข้างดีไงมันก็เลยแบบเรียกว่า ผลักให้ตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยมันก็เคลื่อนไหวในลักษณะที่เชิงบวกด้วยนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ประเด็นลบที่กดมาเนี่ยมันก็ยังถือว่ายังหนักหน่วงอยู่แล้วก็เรื่องของ S&P เนี่ยผมคิดว่ามันสามารถสะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ค่อนข้างเยอะนะเพราะงั้นแม้ว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันดีนะครับแต่ว่ามันก็ผลักให้เราไปต่อไม่ไหวไงงั้นในภาพของ SET Index ในสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็เลยเรียกว่าแทบจะไม่ไปไหนเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เราไปดูเรื่องของการเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับเจาะเข้าไปจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็เคลื่อนไหวค่อนข้างแคบนะครับจุดต่ำสุดอยู่ที่ 1,670 แล้วก็จุดสูงสุดอยู่ที่ 1,686 นะจุดที่น่าสนใจในภาพของแท่งเทียนคือเพื่อนๆจะเห็นว่า SET Index นะมีการพยายามทดสอบนะครับบริเวณแนวต้านสำคัญคือ 1,685 ถึง 6 วันทำการนะใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าทดสอบกันเยอะมากนะ 6 ครั้งใน2 วีคเนี่ยถือว่าไม่ใช่น้อยๆนะแต่ประเด็นคือว่าทดสอบแล้วมันไม่ผ่านไง พอมันไม่ผ่านเนี่ยวันศุกร์นะก็เป็นภาพที่เซตก็เรียกว่าคล้ายๆกับท้อแท้ใจนะแม่งทดสอบเท่าไหร่แม่งไม่ผ่านสักทีก็ผลอยลงมาปิดที่ 1,677 จุดนะครับซึ่งโครงสร้างในวันศุกร์เนี่ยครับถ้าบอกว่าภาพเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นภาพของเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับแม้ว่ามันจะสามารถปิดบนค่าเฉลี่ย EMA 5 วันได้นะก็ถือว่ารอดตายไปหวุดหวิดแต่ว่าถ้าไปดูที่ไส้เทียนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นภาพที่นักเทคนิคเรียกว่าเป็น lower low ไงมันเป็นการทำจุดต่ำสุดติดกัน2วันติดๆไงซึ่งอันนี้เป็นอาการที่ไม่ดีนะเพราะงั้นแม้ว่าจะเป็นแท่งแดงนะครับปิดได้บนเส้นค่าเฉลี่ย5วันนะครับแต่ว่าพอเป็นภาพที่มันทำ lower low แบบเนี้ยนะครับมันดูเหมือนอาการว่าท้อแท้ใจนะเพราะว่าแหมไปทดสอบ1685ทดสอบมา6วันแม่งไม่ผ่านจนเริ่มท้อแล้วนะครับมันก็เลยผลอยลงมานะครับซึ่งมีแนวโน้มสูงนะผมคิดว่ามีโอกาสที่จะลงไปสะสมกำลังที่แนวแรกบริเวณ 1,670 นะครับ แต่ต้องบอกว่าในภาพนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาพที่ดูไม่ค่อยดีนะสำหรับคนเทรดเก็งระยะสั้นนะครับแต่ว่าเพื่อนๆที่เป็นสายระยะกลางกับระยะยาวนะผมยังถือว่ายังโอเคอยู่นะเพราะว่า SET Index ยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA 75 วันแล้วก็200 วันตามลำดับนะครับ ไปดูหุ้นกันนะครับสำหรับหุ้นที่เคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เด่นที่สุดนะจะเป็นกลุ่ม ICT นะมาได้ค่อนข้างดีนำโดย Advance นะครับ InTouch แล้วก็ตัวของ JTS เนี่ยต้องยอมพี่แกจริงๆนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดไป362 บาทนะทำ New High ไปเรียบร้อยแล้วแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับจะเล่นกันเรื่องของเหมืองขุดบิตคอยน์แล้วก็วงแตกกันลงมาสุดท้ายก็ม้วนตัวกลับขึ้นมาทำ New High ได้นะอันนี้ต้องคารวะพี่แกจริงๆเลยนะครับไปดู Index ของ ICT จะเห็นว่ากราฟค่อนข้างสวยเลยนะเพื่อนๆคือมันเป็นเรียกว่ามันสร้างเทรนที่เป็นขาขึ้นแล้วแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ break trend เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสที่เราจะเห็น ICT เดินหน้าต่อในสัปดาห์นี้เนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะดูที่ตัวนำของกลุ่มนะอย่างพวกของ Advanced InTouch หรือแม้กระทั่ง JTS และการสำหรับสายที่เป็นเก็งกำไรสายขุดอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างโอเคแต่ว่ายังเป็นลักษณะของการเด้งนะครับก็คือเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะมีตัวของ Delta ที่สวยมากนะครับ KCE แล้วก็ HANA ก็ตามขึ้นมานะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของการเด้งตามหุ้น tech ในต่างประเทศนะ ไม่ได้เป็นเรื่องของตลาดในเมืองไทยนะฮะ ส่วนชุดหุ้นนะครับที่ดูไม่ค่อยดีในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัวแรกก็จะเป็นกลุ่มของค้าปลีกเลยทีเดียวนะครับก็เป็นภาพของแท่งเทียนสีแดงเนี่ยต้องบอกว่า7วันติดๆเลยนะครับแล้วก็ตัว CPO เนี่ยนะครับที่ฟอร์มโครงสร้างเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วก็คือตัวของ Double Top ใช่ไหมสุดท้ายในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หลุด neckline ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยผมว่าวันจันทร์เป็นโอกาสสุดท้ายนะถ้าจะล้างภาพนี้เนี่ยต้องเด้งกลับไปให้ได้65บาทนะต้องเด้งกลับไปถ้าเกิดยังกลับไปที่65บาทไม่ได้นะแนวถัดไปนะก็ไปเจอกันแถวสัก60ถึง62 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความกังวลแหละนะครับในเรื่องของ S&P หั่น เรตติ้งกลุ่มธนาคารแล้วมันก็ลามมาถึงการตีความในเรื่องของกลุ่มค้าปลีกนั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ระวังเช่นกันนะครับตัวของดูโฮมนะครับดูโฮมเองก็หลุด uptrend line เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องเด้งเช่นกันถ้าไม่เด้งเนี่ยมีโอกาสลงไปลึกอยู่เหมือนกันนะสำหรับดูโฮมระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ Finance นะครับ Finance เนี่ยอาการไม่ได้ต่างกับค้าปลีกเลยนะเป็นแท่งเทียนสีแดงลงมาติดกัน6วันแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถสะท้อนได้ว่ากลุ่ม Finance เองก็เป็นกลุ่มที่ทำมาหากินกับประชาชนรากหญ้าไงคราวนี้พอปัญหาหนี้ครัวเรือนอ่ะมันเรียกว่า โหเรียกว่าเยอะขนาดนี้แก้ไม่หมดสักทีแบบนี้นะครับคนก็กังวลว่าแล้ว เหล่าประชาชนรากหญ้าจะเอาตังค์ไหนไปใช้หนี้พวกกลุ่ม Finance ล่ะนะครับก็เลยทำให้กลุ่ม Finance ยังขาดแรงเข้ามาขับเคลื่อนอยู่นะครับซึ่งอย่างที่บอกคือเรื่องของ S&P downgrade ต้องบอกว่าแม้ว่าคนไทยอาจจะเฉยๆนะเพราะเห็นสถานการณ์ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าฝรั่งเขาฟัง S&P ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราอาจจะทำให้เห็นแรงซื้อของฝรั่งอาจจะไม่ได้แบบรุนแรงเหมือนเดิมนะอาจจะเป็นภาพของการชะลอลงมานะครับ เอาล่ะคราวนี้เราไปดู fund flow กันนะครับสำหรับในภาพสัปดาห์นะครับฝรั่งยังเป็นคนซื้อนะซื้อไป 5,000 กับ21 ล้านบาทแล้วก็ฝั่งของกองทุนนะครับเป็นภาพของการขายนะสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ 8,531 ถ้าไปดู year to date ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยฝรั่งก็ซื้อสะสมมาแล้ว 100,000 กับอีก301 ล้านบาทนะครับส่วนกองทุนน่ะเป็นคนขายสุทธินะ 80,183 ล้านบาทนะครับเท่าที่ไปสืบมานะฝั่งของกองทุนเองเขาบอกว่ายอดปีนี้นะคือยอดซื้อหน่วยกองทุนรวมนะลงในประเทศเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของคนเนี่ยเรียกว่าอัดอั้นจากการติด LTF มานานก็ใช้จังหวะในการขายอันที่2คือนักทุนเองก็มีทางเลือกในการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตนะครับหรือการลงทุนในต่างประเทศนะครับมันก็เลยทำให้กองทุนรวมที่ลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเรานะได้รับความนิยมน้อยลงมากนะก็เลยไม่มียอดซื้อเข้ามานะครับมันก็เลยเป็นภาพของการเน็ตขายกันออกมาประมาณ 80,000 กว่าล้านนะส่วนฝรั่งเองเนี่ยมันก็เป็นจังหวะของการทยอยเก็บสะสมซื้อต่อไปนะครับซึ่งธีมใหญ่ของนักทุนต่างชาติคือพยายามหาหุ้นในตลาดที่มีโอกาสที่จะ outperform ในภาพของโลกได้นะครับหุ้นกลุ่มไหนที่มันลงมาหนักๆแรงๆประเทศไหนที่มันดูอ่อนแอในช่วงปี 2 ปีก่อนนะครับปีนี้ก็มีความคาดหวังว่าฟื้นได้ก็จะเข้ามาเก็บหุ้นกันนะครับก็ประเทศไทยก็เป็นจังหวะหนึ่งในนั้นนะครับ ส่วนมูลค่าการซื้อขายนะครับในภาพของสัปดาห์นะก็ดูไม่ค่อยดีนะเฉลี่ยอยู่เพียงแค่วันละ 70,800 กว่าล้านบาทนะก็ลดลงไปถึงประมาณสัก 16% เทียบกับในสัปดาห์ก่อนหน้านะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภาพของ SET index เนี่ยมันดูค่อนข้างน่ากังวลนะคือพยายามทดสอบแนวต้านในหลายครั้งนะครับทดสอบแล้วทดสอบอีกนะครับแต่สังเกตไหมมูลค่าการซื้อขายมันลดลงลดลงเรื่อยๆเนี่ยเป็นอาการของการท้อนะซึ่งจริงๆเนี่ยเวลาโดยทั่วไปเนี่ยเวลา SET index ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญหรือหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆจะสังเกตเลยว่ามันจะต้องเป็นอารมณ์ของความฮึกเหิมไงเอ้ยแม่งกูจะเอาผ่านกูจะเอาผ่านนะครับ volume มันจะอัดเข้ามาแต่รอบเนี้ยดูแปลกๆ1685ทดสอบ6ครั้งแต่ volume ลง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 เรื่อยๆเลยแบบเนี้ยมันแสดงถึงอาการท้อใจนะระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เอาล่ะสุดท้ายนะเราไปดูภาพของสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าน่ะมีอยู่2ประเด็นใหญ่ที่น่าติดตามนะประเด็นแรกมันก็เหมือนเดิมนะก็คือเรื่องของสงครามแหละพูดจนเบื่อนะครับก็เขาบอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ดูจะเข้มข้นมากขึ้นนะคือโจไบเดนเองเนี่ยระบุถึงขนาดว่าปูตินเนี่ยไม่ควรจะอยู่ในอำนาจแล้วนะยิ่งอยู่ยิ่งทำอะไรเพี้ยนๆนะอะไรประมาณนี้นะนี่คือฝั่งที่ ไบเดนเขากดดันมานะครับส่วนฝั่งของรัสเซียเองแกก็ไม่เป็นไร ใครจะพูดอะไรก็ไม่สนละฉันก็โจมตีขยายวงกว้างไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาบอกว่าตอนวันศุกร์ตอนที่ไบเดนมาเยือนโปแลนด์นะครับรัสเซียก็โจมตีเลยใน รัฐที่อยู่ใกล้ๆกับโปแลนด์เลยนะครับเรียกได้ว่าเอาเป็นขนหัวลุกกันไปเลยนะครับในขณะเดียวกันเองรัสเซียเองก็เริ่มเรียกว่าโต้กลับในเรื่องของการเงินละนะครับในการกำหนดเรื่องของใครจะค้าขายกับเขานะต้องใช้เงินรูเบิลเท่านั้นนะเพราะงั้นภาพของสงครามก็ยังคงต้องเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะครับแต่ว่าผมว่าไฮไลท์สำคัญในสัปดาห์หน้านะคือเรื่องของกนง.ครับน่าฟังมากนะครับกนง.เนี่ยจะมีการประชุมกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งการประชุมในรอบนี้เนี่ยผมว่าเป็นรอบที่ผมว่านักลงทุนเนี่ยควรจะต้องติดตามมากๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นรอบที่หนึ่งคือก่อนหน้านี้นะครับมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อกันในเมืองไทยนะซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อในบ้านเราเนี่ยพุ่งทะยานกันไปนะครับถึง 5.3% นะครับซึ่งสูงที่สุดในรอบ 13 ปี ประเด็นที่2คือชาวบ้านเริ่มขึ้นดอกเบี้ยกันละนะครับอเมริกาเริ่มขึ้นละหลายๆประเทศเริ่มทยอยขึ้นหมดละประเทศไทยจะเอาอยัางไงนะครับประเด็นที่3คือเรื่องของ S&P ที่มีการหั่นเรตติ้งบ้านเรานะครับแล้วไฮไลท์สำคัญคือ S&P ค่อนข้างกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ครัวเรือนว่ามันจะลากยาวฉะนั้น3ประเด็นนี้นะครับเราต้องมาฟังว่ากนง.ที่จะประชุมกันในวันที่30มีนาคมเขาจะตอบประเด็นนี้ยังไงผมว่าอันเนี้ยน่าฟังซึ่งอย่างที่บอกคือนักลงทุนต่างชาติเขาฟังไม่กี่คนหรอกนะครับเขาก็ฟังโบรกเกอร์ต่างชาตินะครับเขาก็จะฟังพวก rating agency ใหญ่ๆ S&P Moody แล้วเขาก็จะฟังธนาคารกลางนี่แหละว่าธนาคารกลางคิดยังไงแล้วเขาก็จะ action กันซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ารอบนี้แบงก์ชาติอาจจะเป็นลักษณะของการ เรียกว่าผ่อนเกียร์ลงมานะครับอาจจะเห็นภาพของการ downgrade เรื่องของคาดการณ์ GDP เรื่องต่างก็อาจจะเกิดขึ้นนะอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะงั้นไปดูเรื่องของการเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับผมคิดว่าด้วยความที่ว่าในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานะพยายามทดสอบแนวต้านเหลือเกิน 1685 นะครับแล้วก็เรื่องของสงครามเนี่ยมันก็ลากยาวกันมาเข้าเดือนกว่าๆแล้วนะครับงั้น SET Index เนี่ยเรียกว่าบีบนะครับผมว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ น่าจะต้องเลือกทางแล้วนะครับเรื่องของสงครามมันบ่มได้ที่อันที่2คือ test มาหลายวันละ1685นะครับไม่ผ่านสักทีเลยจนแรงจะหมดละสังเกตไหม volume มันแผ่ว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 เพราะงั้นผมว่าสัปดาห์หน้านะครับน่าจะเป็นภาพของการเลือกทางละไม่เลือกขึ้นก็เลือกลงนะคราวนี้เรามาดู risk reward กันนิดนึงนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันปิดที่1677นะครับแนวต้านถัดไปที่แบบสมมุติว่า1685ผ่านได้เนี่ยมันก็ไปเจอประมาณสัก 1,700 นะครับเพราะฉะนั้นจากราคาปิดเมื่อวันศุกร์1677เนี่ยนะครับไปที่ 1,700 เนี่ยมันก็ขึ้นได้อีกประมาณสัก24 จุดนะครับนี่คือ reward ที่เราจะได้จากรอบนี้นะส่วนความเสี่ยงล่ะนะครับเราก็ไปดูแนวรับลึกๆนะครับแนวรับลึกๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณสัก 1,640 ก็ลงได้อีกประมาณสัก36 จุดเพราะเห็นว่า risk 36นะฮะเสีย36ได้นะ24เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแถวๆบริเวณ 1,677 เนี่ยนะครับเป็นโซนที่ เสียเปรียบนะครับสำหรับการซื้อนะครับคือได้27เสีย30 36งั้นดูไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะครับผมว่าจุดที่มันเริ่มน่าซื้อน่ะอาจจะต้องดูที่แนวรับถัดๆลงไปมันถึงจะคุ้มนะครับแนวรับถัดไปอันแรกก็คือบริเวณ 1,670 นะครับตรงนั้นน่ะเป็นแกลบนะครับที่เปิดทิ้งไว้ในรอบนั้นนะครับซึ่ง 1,670 ถ้าเกิดเราไปเข้าซื้อตรงนั้นนะวิ่งไป 1,700 แปลว่าเราได้30จุดนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าลงไป 1,640 เราโดน30จุดเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบริเวณ 1670น่ะเป็นแนวที่เรียกว่า 50-50 ได้กับเสียเท่ากันได้30กับเสีย30เพราะฉะนั้นตรงนี้โอเคอาจจะยังไม่ใช่จุดที่ได้เปรียบนักสำหรับการซื้อ อาจจะต้องยอมถอยลงมาอีกช็อตหนึ่งนะครับแนวรับถัดไปเนี่ยมันอยู่ที่ 1660แนวนี้เริ่มน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นแนวที่ถ้ากลับไป 1,700 เราได้40จุดนะแต่ถ้าลงมา 1640 เราโดน20จุดเพราะฉะนั้นได้40เสีย20จะเห็นว่าโซน 1660เนี่ย เริ่มเป็นโซนที่น่าสนใจละสำหรับการซื้อนะ ส่วนสุดท้ายเลยก็คือแนวรับสำคัญคือ 1640 โซนเนี้ยดูเรียกว่า safe ที่สุดสำหรับการจะซื้อนะ เพราะงั้นเพื่อนๆก็เอาเหลี่ยมนี้ไปนะตอนนี้ปิดอยู่ที่ 1677 ตรงเนี้ยได้ไม่คุ้มเสียนะครับจุดที่จะเริ่มได้คุ้มเสียน่ะคือประมาณสัก 1660ถึงหรือ 1640 น่าจะเป็นโซนนั้นนะเพราะงั้นถ้าภาพมันเป็นแบบเนี้ย วันนี้ risk reward จะไม่คุ้มเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าไม่ใช่สัปดาห์ของการบู๊แล้วนะต้องเป็นสัปดาห์ของการลักษณะของการถอยตั้งรับนะครับมาหาจุดแนวรับที่เราได้เปรียบแล้วเราค่อยเข้าหุ้นกันนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะวันนี้ใช้เวลาไปเยอะเลยนะครับแล้วเหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่ารายการตลาดวายพอดแคสต์มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดนะครับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับก็ไปกด Subscribe นะครับช่องตลาดวายบน YouTube ไปเลยนะครับเอาละวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันทีวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ